สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็จะพา พี่น้องมาเก็บว่าวนะครับ เช้านี้อากาศเย็นนะครับ ลมก็ แรงอยู่นะครับ วันนี้ ลมกลางวันก็ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ เช้าก็จะเอาว่าวลง เดี๋ยว จะได้ไปทำงานทำการต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเอาว่าวลงก็ต้องสวมถุงมือครับ เพราะว่าเมื่อวานโดนบาดไปนะครับ แผลเมื่อวานครับ ปล่อยเชือกไม่ทันก็เลยโยนทิ้งไปเลยนะครับ เชือกบาดนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาว่าวลงครับ เป็นว่าว แม่ลูกไม่ต่อหางเมตรแปดสิบนะครับ อยู่บนท้องฟ้า อ้าวมือกล้องถ่ายครับทีนี้
ค่อยยกจั่งซี้ติ
ถอดกล้องออกมาก็ได้
ถอดไม่เป็นอ่ะ อะ มือกล้องจำเป็นเนาะ อา
เมตรแปดสิบไม่ต่อหางครับที่จะเอาลง
อืม
สนูขาดครับพี่น้อง
ใช่ ใช่
สนูขาดน่าจะช่วงดึกๆ
ข้อยหาบ่เห็นหาว่าวบ่เห็น
แต่ว่าว่ามันดึงแรงครับไม่รู้ว่าผมจะต้อง
คุณสรศักดิ์ ฉันได้เปิดกล้องบ่นี่ อืม
เอาลงยากหน่อยเพราะว่าว่ามัน ว่า ว่ามันเมตรแปดสิบมันดึงไม่ได้ ลงไม่ได้
มัน ว่าวมันใหญ่เนาะ
มันต้องกดกดลงแล้วก็ ดึงลงได้แต่ว่าต้องใช้เวลานานครับ เพราะว่าลมมันก็มา ติดมือครับ เมื่อวานนี้โดนไปหนึ่งแผล
แม่บ่เห็นฮอดว่าว เห็นแต่คน อ่า ดึงไกลก่อน
เพราะว่าว่าวตัวนี้มันดึงแรงครับ
ว่าวตัวใหญ่แรง มันดึงแรงบูบู
ผมต้องมัดไว้ก่อนแล้วก็
เออ แล้วค่อยดึง
ดึงใหม่ ไม่งั้นมัน เจ็บมือครับ
เบิ่งล่ะ เบิ่งเสียง เสียงลมมันอันนั้น มัน มันถูใส่ อั่น สาย สายเชือก มันดัง
เจ็บมือครับ ลมก็เริ่มมาแล้วครับทีนี้ลมมามันก็จะ ดึงลงยาก ครับ ลมมาแรงแล้ว ว่าจะปล่อยว่าวตัวใหม่เดี๋ยวจะเอามาทดสอบ แม่ลูกไม่ต่อหาง แต่ว่าตัวนั้นมันปีกแข็งมันจะขึ้นไหมเดี๋ยวจะมาทดสอบให้พี่น้องได้ชมก่อนไปทำงานนะครับ
หาว่าวบ่เจอ ว่าวอยู่ต้องซื้อหัวแห้งโพด
ลมล่างเริ่มมาแล้วครับลมบนก็
นี่เห็นแล้ว
เบา เบาเบาเบาลูกโผครับลมบน ลมบนเริ่มเบาแล้ว ลมล่างมาแรงแล้วนะครับ จะเอาว่าวแม่ลูกตัวใหม่ ยังไม่เคยปล่อยครับตัวนั้น เอามาทดสอบ แต่ว่ามันปีกแข็งครับ น่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่
ต้องค่อยๆปรับว่าซั่นมันมันมาเร็วมันบ่ชัด ไม่ชัดหรอก โอ้สวยสวย เหมือนถ้วย ถ้วยเหรียญทอง <laughs> ว่าวแม่ลูกโตบักใหญ่ใหญ่ ใหญ่แรงนู่นนู่นสูงสูง เพื่อสิดึงลงมาได้อ้าว อืม
เริ่มดึงยากแล้วต้องผูกรอบ
เริ่มดึงยากแล้วอันนี้คนอ่ะ ต้องปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้อีกรอบหนึ่ง
พักก่อนมันเหนื่อยครับมันเจ็บมือครับ สังเกตว่าลมล่างเริ่มมาครับ
ตอนนี้เวลาหกโมงเกือบเจ็ดโมงแล้ว
เจ็ดโมงสิบนาทีแล้วครับตอน
โอ้เจ็ดโมงกว่าแล้วเหรอคะโอ้ต้องได้ไปทำงานนะคะ เจ้านายเอ้ยมื้อนี้วันครูเด้ มื้อนี้วันไหว้ครู สำหรับครูวันไหว้บุพลาจารย์คณาจารย์ คณาจารย์ เราก็จะไปไหว้ครูเรา
โอ้ ดึงแรงครับว่าตัวนี้
นะคะเราก็จะไปไหว้ครูเราเหมือนกัน
เมตรแปดสิบปกติมันต้องกดลงครับ ไม่ใช้การสาวลง เพราะว่ามันเชื่อม
ว่าวตัวใหญ่แห้ง ตัวนี้ใหญ่หนักด้วยนู่นแต่ว่าลมแห้งว่าวขึ้นสอดแจ้งหมดคืนเลย นู่น สีเขียวชมพู มีสีเขียวสีชมพูสีขาว สวยแต่สนูสนูขาดบ่สนูบ่ดัง สนูขาดปลิวแว่นๆอยู่ สนูขาดปลิวแว่นๆอยู่บ่ดัง ลมมันแห้งช่วงกลางดึก อ่ะ อืม คนสาวกับสาวไป อืม พูนน่ะ ตัวใหญ่แห้ง ดึนดื้อดื้อดึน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  อยู่ซื่อหัวเลย พูนยังอยู่สูง โอ้ เอา คนขะสาวก็สาวลงไป <laughs> อืม ว่าวสิดึงคนไปนำแล้วบัด ถ่ายมุมกว้าง บรรยากาศบนท้องฟ้า ตอนเช้าๆ โอ้ สีฟ้าสวย สวย ว่าวกำลังมาแล้ว นี่เห็นว่าน้อยๆอ่ะ อ่า มาแล้วค่ะ เออ มันจะบ่ลงมาซื้อหัวนี่ติ
ตัวนี้จะจับได้ไหมครับ จะจบสวยไหมครับ
<laughs> ลมมาอีกแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว อืม สูงเติบอีกคือเก่า
ดูมือหมอนะนี่
<laughs> อ่ะ คนดึงดึงใหญ่เลย อ่ะ อ่ะ
ดูมือหมอ
ไกลละไกลละ
เออเอามุมกว้างนะครับมุมกว้างอย่าไปจับว่าวครับจับให้เห็นคน
อ่ะอ่ะ ค่ะ
ว่าวด้วยโอ้
มาแล้วค่ะ
มือหมอครับสู้มือหมอมากเลย
<laughs> ไอ้ยา <laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่าจับไม่ได้ครับ
จับบ่ได้ลงหัวสักตึง <laughs> โอ้ เอา เอาบ่ทันเลย <laughs>
ไฟไฟดับก่อน ครับ
อืม
ไฟดับหนึ่งหลอดและแจ้งหนึ่งหลอด หลอดนี้แจ้งอยู่นี่
อืม
แต่หลอดนี้ดับ โอเคครับ พบกับพี่น้องชาวว่าววันนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับ นี่แปดสิบตัวใหม่ครับสวัสดี ครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเอาตัวใหม่มาลองครับสวัสดีครับ
อืม ไฟยังติดอยู่ สีงามนะ อืม สีสัน